ด่วน จับได้คาสนามบินภูเก็ต แดริลยัง สามีซาร่า จนมุม โดนรวบตม.ภูเก็ตแล้ว เมื่อวันที่ 16 มกราคม ที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบได้เปิดเผยถึงกรณีการจับกุมนายแดริลยัง ชาวสิงคโปร์ ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญของคดีแชร์ Forex3D หลังจากหลบหนีออกนอกประเทศตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 ก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้งในวันที่ 19 ธันวาคม 2565 โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับการประสานจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดภูเก็ตว่าสามารถจับกุมนายแดริลยังได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองขาออกท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตซึ่งปลายทางคือประเทศสิงคโปร์โดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาจากนี้จะประสานนำตัวเข้ามาสอบปากคำที่กรมสอบสวนคดีพิเศษต่อไปนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานอีกว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ DSI ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการของซาร่าคาซิงกินีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาและทนายความเพื่อให้ประสานนายแดริลให้เข้ามามอบตัวโดยทนายความและผู้จัดการส่วนตัวของซาร่าก็แจ้งว่าอยากให้ผู้ต้องหามาต่อสู้คดีเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ